คลิปนี้ครับคุณผู้ชมกับตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้ผมมาเพราะสิ่งนี้เลย เปิดด้วยโอ่งเลยโอ่งโอ่งมังกรด้วยเฮ้ยร้านนี้ก็มีอะไรทำไมเขาใช้โอ่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูสักหน่อยนะครับ ติดตามชมได้นะครับอ๋ออย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ มีอะไรก็กดกดไปกดให้หน่อยก็แล้วกันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแนะนำร้านอาหารนะครับ วันนี้เรามาดูดีกว่า คลิปนี้โอ่งมังกร
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้ เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์
สวัสดีครับนี่เจ้าของร้านคุณผู้ชม
สวัสดีครับผม
เปิดเผยความลับให้เลย วันนี้ที่มาเนี่ยเพราะเห็นโอ่งอยู่ด้านหน้า
ครับผม
พี่ใช้ทำอะไรฮะ
ใช้อบครับ
ใช้อบอบอะไรเอ่ย
อบหมูฮะหมูกรอบ
นี่ไงคุณผู้ชมโอ้นี่เพิ่งอบแล้วโอ่งมาร้อนๆเลยนี่
ครับ
เรามาเพราะสิ่งนี้นะฮะเดี๋ยวต้องมาถามหน่อยว่าที่มาที่ไปนี่เป็นยังไง เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยค่อนข้างจะต่างจากร้านอื่นนะฮะ
ครับ
นี่คือพี่อาร์ต
ครับผม
พี่อาร์ตเปิดมากี่ปีแล้วพี่
เปิดมาเกือบปีแล้วครับได้สิบเดือนกว่าครับ
ตัวนี้เป็นหมูชาชูใช่ไหม
ใช่ครับหมูชาชู
เป็นหมูกรอบชาชู แต่ที่ผมเห็นอย่างที่แปลกกว่าอื่นคือพี่ใช้โอ่งอบ
ครับผม
ทำไมอยู่ดีใช้โอ่งอบเพราะอะไร
โอ่งนี่มันเป็นเป็นเป็นการค้นพบในการทดลอง
อ่า
เนื่องจากหมูชาชูมันเป็นทรงกลมความโค้งของโอ่งเนี่ยช่วยทำให้ความร้อนนะความร้อนมันทั่วถึงนะครับ
ความร้อนมันดี ทีนี้ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหนครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาก๋วยเตี๋ยวหมูหลักๆคือเบสมันคือก๋วยเตี๋ยวหมูแบบโบราณนะฮะครับผม
อ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณแหละแต่ว่าตรงนี้จะแปลกก็คือเรามีหมูกรอบชาชูลงไป
ครับผม ใช่ฮะ
ไม่ใส่หมูกรอบชามเท่าไหร่
ไม่ใส่หมูกรอบโดยปกติชามละสี่สิบห้าบาททั่วไปใช่ครับ
สี่สิบห้าบาท ถ้าผมใส่หมูกรอบชาชูด้วย
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท ซื้อหมูกรอบไปกินเล่นสับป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 ับนี่ท่อนเท่าไหร่ฮะ
เราชั่งกิโลขายเป็นหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทครับถ้าเป็นท่อนเล็กก็สี่ร้อยบาทครึ่งกิโล
สี่ร้อยบาท ผลตอบรับเป็นไงบ้างพี่
ดีมากฮะดีมากโดยรวมๆดีมากนะฮะ
ดีมาก กินไปแล้วมันจะต่างกับหมูกรอบธรรมดาไหม
อ่า texture ด้านในด้านนอกถ้าหมูกรอบธรรมดามันจะเป็นแผ่นใช่ไหมฮะ
อ่า
มันจะออกค่อนข้างแห้งนิดนึงอ่า
อ่า
แต่หมูกรอบชาชูเนี่ยด้านนอกมันจะกรอบส่วนด้านในมันเก็บความชื้นได้
มันจะฉ่ำหน่อย
มันก็มันจะฉ่ำและนุ่ม
หมูกรอบธรรมดาลงเท่าไหร่ฮะ
หมูกรอบธรรมดากิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบครับผม
เจ็ดร้อยห้าสิบพิกัดร้านอยู่ตรงไหนฮะ
พิกัดร้านอยู่ถนนจันทน์สี่สิบสามฮะเขตสาทรนะครับ
ยัง ตรงข้ามร้านข้าวต้มเฮียหวานขอให้ขายดีนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่คุณตี
เดี๋ยวผม รอชิมนะพี่ทำให้หน่อยโอเค
ครับผมขอบคุณมากเชิญครับผม
มาแล้วคุณผู้ชม อันนี้เป็นแบบทดลองทานนะคุณผู้ชมสั่งมาทานได้นะฮะ นี่ราคาสามชิ้นนี่เจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมฮะ อ่านี่สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอกินแบบว่าไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน รสชาติดีนะคุณผู้ชม แต่ว่าอาจจะต้องจิ้มน้ำจิ้มหน่อยนึง หมูกรอบนะฮะ ต้องตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม ขอฝากไว้ด้วยนะฮะ แต่วันนี้ผมก็มีซอสมาสปอนเซอร์นิดหน่อยนะฮะ นี่ อือหือคุณผู้ชม ถ้าหมูกรอบแล้วก็ ต้องซอสพี่ตี๋อ้วนเลยนะฮะเนี่ยแบบนี้เลยฮะ อือหือ กรอบนอกนุ่มใน ทีนี้พออยู่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องชิมดู อืม ผมว่าดีตรงที่ว่าต้มยำเนี่ยพอออกสามรสปุ๊บมันไปช่วยลดระดับความมันของหมูได้ ก๋วยเตี๋ยวแกก็รสชาติจี๊ดจ๊าดดีนะ มาซื้อเป็นท่อนกลับบ้านก็ได้นะโลละแปดร้อยอ่ะแวะมานะจ๊ะ หมูกรอบชาชูดูสิโอ้โหน่ากินไหมล่ะ ผมจะกลับอยู่แล้วเชียวเหลือบมาเห็นพี่อาร์ตหั่นหมูอีกแบบหนึ่งเอ้าตกลงมีหมูอีกแบบหนึ่งเลยนี่เป็นหมูอะไรอ่ะ
ครับ อ่าเป็นหมูอบโอ่งฮะครับผมอันนี้เราจะอบล้วนๆนะอบแล้วลมควันนะฮะ
อันนี้อันนี้จะแบบว่าหนังไม่กรอบ
อ่า ครับผม
จะเป็นแบบอบโอ่งหอมลมควันไอ้ตัวนี้จะเป็นกรอบเอ้านี่ไงคุณผู้ชมก็หั่นไว้แล้วนี่เห็นไหม
อ่าครับผม ครับผม อ่า
ขออนุญาตเลยนะ
ครับผม
ก่อนกลับคุณผู้ชม
ครับผมครับผม
<laughs> นี่อันนี้เป็นชาชูแบบอบโอ่ง โอ้โหนี่จิ้มเลยซอสตี๋อ้วนหน่อย อืมอันนี้ก็หอมอีกแบบหนึ่ง
หอมอีกแบบครับ
อืมเอาเป็นว่าคุณผู้ชม
สำสำหรับผู้ใหญ่จะชอบทานนะฮะอันนี้นุ่มๆเปิด
ลองแวะมาเรากี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมงเช้าฮะถึงสี่ทุ่มครับผม
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มแวะมานะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ผมบอกเลยแล้วอย่าลืมซอสตี๋อ้วนด้วยนะ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 